ไหมคะ
อยู่ที่เครื่องบันทึกเสียง
ได้ได้เดี๋ยวนะคะได้เส้นหลากหลายสี
ไม่ค่อยไม่ค่อย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ซับซ้อนมีแหล่งลวดลาย
ครับ ครับเอาเอาเดี๋ยวก่อน
บอกให้รู้ได้จดได้แค่นี้ค่ะ
ครับ
บอกให้รู้
นึกว่าแล้วไปแล้วนั้นนี่นะ ได้เส้นหลากหลายสี ครับคำนี้มันค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว มันก้าวไปไกลแล้ว แล้วก็สีต่างๆที่เกิดขึ้นมามากมายแล้วแต่ก็เราถือว่าเป็นป้ายของเราอยู่นะครับ อะไรนะครับ ที่ที่ต่อไปที่เก็บรวมรวมมาผมจะได้
ซับซ้อนมีแหล่งลวดลาย
ครับซับซ้อนมีแหล่งลวดลายมันบอกได้ถึงถึงถึงสะท้อนไปถึง
ค่ะ
พืชพันธุ์นะครับที่อยู่ที่กินของคนเลยของเราอยู่บ้างนะครับถึงได้ซักซักถามเมื่อสักครู่ บอกให้รู้ที่มาได้เนี่ยรวมกันหมดแล้ว ที่เราไปได้สองสามครั้งเนี่ย สามารถที่เราจะทอดภาพกลับมาแต่บอกให้รู้ที่มาได้ ก็ท่านผู้ว่าย้ำอยู่เสมอให้มันจบที่รุ่นเราเพราะฉะนั้นคำว่าจบที่รุ่นเราตอนนี้ยังไม่จบนะครับยังจะไปอีกอยู่ ก็ผืนผ้านี้คือไทยเลยหรือจะคือคนเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
เอาผมขอให้คือชาวเลย
อ่าคือก็ก็นั่นสิจะเป็นชาวเลยก็ได้
ถ้าชาวนี่คือจะรวมกินหมดไง
นะครับ
คนไปคนมาคนอยู่คนเกิดใช่หมดชาวเลย
จะถามอีกนะครับ
ถ้าไทยเลยคนอื่นไม่ได้อย่าไปว่าเรา
ครับผมเป็นคนจำแม่นแต่ขี้ลืม
อ่า